No พอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปช้อปปิ้งมานะคะ เมื่อวานไปช้อปปิ้งได้ยังได้ตะกร้ามากค่ะทุกคนค่ะ คิดดีๆก่อนจะซื้ออะไรนะคะ ลูกสาวเพิ่นก็ไปซื้อรองเท้าอันไหนโชว์หน่อยซิโชว์ your shoes หน่อย
Okay.
Put it here. What it called?
Jordan. Air Jordan.
Jordan.
Air Jordan.
Air Jordan โอ้ยแม่ก็บ่ฮู้ดอกแม่ก็บ้านนอกบ้านนอกนะคะ วัยรุ่นเนาะจักเพิ่นมักอีหยังแบบนี้ก็งงคือกัน
Okay.
สำหรับ Wilaiguyเพิ่นก็บ่มักอีหยังที่แม่แม่แม่ซื้อแม่ก็บ่มักอีหยังที่เพิ่นซื้อเพิ่นว่าแม่เจ้านี่เป็นคนที่บ่งามเลยเบิ่งหน้าเจ้าบ่มีบ่งใดงามเลยเพิ่นว่าโอ้ลูกเนาะลูกเอ้าก็สร้างเจ้าเถาะ
Chicken. Can I have
นั่นแหละค่ะ
another piece of chicken?
เมื่อวานสิมาเว้าสู่กันฟังว่าเมื่อวาน
Can I have a piece?
อึ้งไปเลยอะไร No, not yet, wait.
Oh, please,
รอก่อน
no, um,
No, no ไม่เอา
just like one piece.
I know you smell, it smell nice. You want?
Mm,
No ไม่เอา
just like one piece.
Take it.
Okay.
รอไม่ได้เลย ไปซื้ออ่า
Or the daddy. Take back.
เค เอฟ ซี มาค่ะทุกคน ไปซื้อ เค เอฟ ซี มา ลูกสาวว่าหิวแห้งสงสัยได้กลิ่น ได้กลิ่นก็เลยหิวแห้ง ลูกสาวเนี่ยแม่ แม่ก็สิซื้อหยังก็คิดหน้าคิดหลังเมื่อวานสามีเพิ่นชวนสามีเพิ่นไปช็อป และที่นี่สามี สวัสดีค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งข้างนอกกันบ้างนะคะมื้อนี้ Wilaiguyก็ไปช้อปปิ้งกับลูกสาวแล้วกับสามแล้วก็สามี ไปก็บ่ได้ซื้อหยังดอกค่ะทุกคนไปซื้อเพิ่นไปเปลี่ยน เสื้อให้ลูกชายแล้วก็ Wilaiguy ก็ได้ ตะกร้าตะกร้าเล็กๆมาใส่ของของในครัวเพราะว่ารกมากๆนะคะตะกร้าน้อยๆจังซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguy ก็บ่ได้หยังเพราะว่าเมื่อวานนี่ ชวนสามีไปซื้อของ โอ้ยได้ยินเสียง บอลบ่ได้ยินเสียงบอลดังบ่ ลูกสาวเล่นบอลอยู่ข้างๆบ้านค่ะอยากเปลี่ยนบรรยากาศแหน่นั่งแต่ในครัวหลายก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งข้างนอกบ้างนะคะ อากาศครึ้มค่ะอากาศครึ้มทั้งวันแต่ว่าฝน ยังบ่ทันตกค่ะเดี๋ยวฝนก็สิตกแหละ บ่ได้ทาหยังนะคะปากนี่ทาเทื่อเดียวก็ซีดเซิดหมดนั่นเว้าเรื่องหนึ่งก็ไปเรื่องหนึ่งนั่นแหละค่ะ เมื่อวานนี่ไปซื้อของกับสามี ชวนสามีไปซื้อของแล้วทีนี้ก็เออก็ไปย่างเบิ่งนั่นย่างเบิ่งนี่จั่งซี้นะคะพอไปย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ปกติแล้ว Wilaiguy น่ะ ถ้าชวนสามีไปส่วนมาก Wilaiguy ก็จะเป็นคนจ่ายเองจั่งซี้นะคะแต่ว่าอุ๊ยสามีใจดีค่ะเมื่อวานสงสัยเพิ่นซื้อของเพิ่นหลาย เพิ่นก็เลย อ่า จ่ายให้จั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็ไปซื้อของเอ้า Wilaiguy ก็เลยว่าเสื้อ เอาเจ้าจ่ายเสื้อให้ข้อยแหน่ก็บ่แพงดอกทีนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยเสื้อบ่งามเลยนู่นนี่นั่นบ่งามก็ข้อยอยากได้เจ้าไปจ่ายให้ข้อยแหน่ Wilaiguy ก็เลยบอกสามีจั่งซี้นะคะสามีเพิ่นก็เลยเออไปจ่ายให้แต่นี่ Wilaiguy ก็ไปย่างคิวสิจ่ายกระเป๋าซื้อกระเป๋าใบหนึ่งจั่งซี้นะคะ ใจจริงก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิจ่ายให้ดอกเพราะว่ามันก็ราคาประมาณหนึ่งแหน่จักหน่อยนะก็บ่ได้แพงมากแต่ว่ามันก็สำหรับ Wilaiguy แหละมันก็แพงประมาณหนึ่งอยู่ทีนี้ก็ Wilaiguy ก็เลย ท่าคิวสิไปจ่ายเงินสามีเพิ่นก็ว่าเอ้าเท่าใดนี่ Wilaiguy ก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยเอ้า เอามานี่เพิ่นว่าจั่งซี้ Wilaiguy ก็เอ้าเจ้าสิจ่ายให้ข้อยบ่เออเพิ่นว่าสิจ่ายให้หูยไอ้เมียก็หัวใจเต้นตุ๊บๆตับๆนะคะ <laughs> เพราะว่าส่วนมากแล้ว Wilaiguy ถ้าเพิ่นชวนไปเพิ่นจะเป็นคนจ่ายให้แต่ว่าก็บ่ได้จ่ายให้ทุกบ่ได้จ่ายให้หลายนะคะแต่ว่าถ้าเพิ่นชวนไปนี่คือเพิ่นสิจ่ายให้แหน่ แต่ถ้าสมมุติว่า Wilaiguy ชวนเพิ่นไป Wilaiguy ก็จะเป็นคนจ่ายจั่งซี้นะคะแต่มีเล็กๆน้อยๆที่เพิ่นจ่ายให้จั่งซี้นะอืมนั่นแหละค่ะก็เลยเพิ่นก็ไปซื้อเสื้อซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกนำก็โดนๆเทื่อนะคะบ่แม่นว่าเราสิไปซื้อตลอดโดนๆเทื่อสำหรับ Wilaiguy Wilaiguy ก็จะไปซื้อของที่ลดราคานะคะเป็นร้านที่ลดราคาสามีก็จะซื้อของแบบลดราคา คือกระเป๋าเสื้อผ้านี่ที่ Wilaiguy ซื้อที่ Wilaiguy ไปเบิ่งนี่คือจะเป็นลดราคาส่วนมากนะคะก็มีมื้อนี้ อ่าพาลูกสาวไปเบิ่งรองเท้าเอาที่จริงก็ปกติแล้วรองเท้าเพิ่นก็จะจะบ่ค่อยลด เน้นของเพิ่นน่ะบ่ค่อยลดดอกค่ะคันเป็นลูกสาวลูกชายแต่คันลูกชายเสื้อผ้าเพิ่นจะแพงแหน่ก็จะรอให้ลดราคาจั่งซี้นะค่ะให้ลดลงมาแหน่เราก็ซื้อจั่งซี้นะ แต่บางเทื่อมันก็ยากลดหลายก็ต้องซื้อให้แต่สำหรับตัว Wilaiguy Wilaiguy ก็บ่ได้อยากเน้นของยี่ห้อปานใดหรือว่า อะไรก็ใส่ได้จั่งซี้นะคะยี่ห้อ เพราะว่าอยู่นี่มันส่วนมากมันก็ยี่ห้ออยู่แล้วเนาะค่ะยี่ห้อยี่ห้อทุกอย่างแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่ว่ามันจะแพงหรือถูกแต่สำหรับตัว Wilaiguy คิดว่าเสื้อผ้าอยู่นี่นะคะ ของอยู่นี่จะถูกกว่าเมืองไทย Wilaiguyคิดว่านะคะ ขนาดลดราคาไปเบิ่งของลดราคาเดี๋ยว Wilaiguyสิให้เบิ่งนะคะ ของลดราคารองเท้าลดราคาประมาณพันบาท มือหนึ่งมือหนึ่งทุกอย่างใหม่เลยจั่งซี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณพันพันบาทพันกว่า ลูกสาวก็ได้รองเท้ามื้อนี้ก็อยู่ที่ราคาเก้าสิบปอนด์เก้าสิบปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อสามพันกว่าบาทจั่งซี้นะคะ เป็นรองเท้าเอ่อที่ Wilaiguy เว้าให้ให้เบิ่งก่อนสิมานั่งคุยกันจั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วนะคะ Wilaiguyก็แปลกๆ Wilaiguyไปซื้อเสื้อผ้า Wilaiguyก็อยากใส่แบบว่าคือผู้ใหญ่แหน่บางเทื่อก็เป็นแบบอันนี้แหน่เพิ่นก็บ่บ่บ่แม่อย่ามาให้อายเจ้าของเพิ่นว่าอย่าใส่แบบนั้น เจ้าอยากใส่ให้มันอายเจ้าของบ่ Wilaiguyก็เลย เออๆๆๆต้องไปผู้เดียวค่ะทุกคนอยากใส่ชุดแบบว่ามีลายดงลายดอกสีสันหยังแหน่จั่งซี้นะ โอ๊ย นี่แหละค่ะ แม่ก็เลยบอกว่ารองเท้าน่ะก็เจ้าก็พอปานกันแหละ เจ้าสิไปอ่ายานอวกาศบ่สิไปอ่าในโลกอนาคตบ่ <laughs> Wilaiguyก็เว้าหัวลูกสาวเออก็บอกเพิ่นโอ้ก็เลยบอกว่าข้อยเว้าเล่นซื่อๆดอกรองเท้าเจ้าก็สวยอยู่ก็เลยเว้าเพิ่นเนาะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่โซเหล่สู่กันฟังส่ำนี้นะคะ มานี่ลูกเลยเร็วๆ เอ้าสิให้ลูกชายมาเข้ากล้องนำก็บ่เข้านะคะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็ไปแล้วค่ะ มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย